สวัสดีครับ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ ครับ วันนี้พี่ธงจะมาทำคลิปนำเสนอ การปลูกเตยหอมนะครับ ก็พี่ธงเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับที่จะปลูกเตยหอม พื้นที่ ความกว้างนะครับ3 เมตร ความยาว7 เมตรนะครับ ก็พื้นที่ไม่มากนะครับ ทดลองปลูกดูก่อน ก็ พื้นที่ด้านหลังนี้นะครับ จะเป็นแปลงเตยหอมของพี่ธง แล้วก็พี่ธงได้เตรียม เสาไว้แล้ว ความสูงก็1.70 เมตร ไม่ได้สูงมากนะครับ เพื่อทำเสาแล้วก็ ดึงเชือก เตรียมทำสแลนกันพรางแสงให้กับต้นเตยนะครับ พื้นที่ที่เตรียมไว้สำหรับที่จะปลูกเตยหอมครับ ก็เป็นพื้นที่ เล็กๆนะครับ ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรมาก ก็ความกว้าง3 เมตรนะครับ ผมจะลองปลูกทีละน้อยดูก่อนนะครับ ถ้าสำเร็จแล้วก็ค่อยทำในพื้นที่ใหญ่ๆ กว้าง3 เมตร ความลึกก็7 เมตรครับ แล้วก็ผมก็จะเตรียม ปักเสาเพื่อ ทำสแลนดึงสแลนกันแสงนะครับ เตยเขาจะไม่ชอบแดดจัด ก็เลยต้องมีสแลนกันแสงให้เขานะครับ ดินก็ต้องเป็นดิน ชุ่มๆ เก็บน้ำได้ แต่ พื้นที่ที่สวนผมเนี่ย ดินจะเป็นดินทราย ทีนี้ผมได้เตรียมดินมาก่อนแล้วโดย เตรียมพวกอินทรีย์วัตถุคือพวก ฟางข้าวแล้วก็ขี้วัว หมักไว้2 เดือนนะครับ จนตอนนี้เริ่ม ย่อยสลาย เป็นอินทรีย์วัตถุให้กับดินแล้ว แล้วก็เป็นปุ๋ยไว้ให้กับ เตยด้วยนี่ครับ ซากฟางที่หมักกับขี้วัว ผ่านมาแล้ว2 เดือนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำลง ให้เต็มขังน้ำไว้แล้วก็ ย่ำๆเพื่อให้ ดินมันเก็บน้ำได้อยู่ตัวนะครับ ต้องคอยเติมน้ำเรื่อยๆ เพราะว่าที่ดินตรงนี้เป็น ดินทราย น้ำอาจจะซึมระบายเร็วหน่อย ไม่งั้นความชื้นไม่ได้เตยอาจจะ เจอความร้อนมากแล้วอาจจะ ไม่รอดได้นะครับ โครงเสาพร้อมแล้วติดตั้งสแลนกันเลยครับสแลนที่ผมเลือกใช้จะเป็นสแลนที่ มีขนาดความกว้าง 2 เมตร ความยาว 10 เมตรนะครับ เราซื้อมา2ห่อ ก็ความยาวจะเกินพื้นที่ไปหน่อยหนึ่งเกินไป 3 เมตร ก็ส่วนที่เกินก็เดี๋ยวเราก็ตัดออกนะครับ สำหรับเปอร์เซ็นต์สเปคที่ควบคุมแสงได้ก็คือสามารถพรางแสงได้ 60% ครับ เราก็กางสแลนไป2ผืนก็เต็มพื้นที่ส่วนที่เกินเดี๋ยวเราตัดออกทีหลังนะครับ แล้วก็ต้องเอาเชือกมา มัดผูกสแลนไว้กับตัวโครงเสาโครง หลังคาโครงเชือกที่เราดึงไว้ด้านบนนะครับ เพื่อกันไม่ให้ลมพัดแล้วสแลนมันเปิดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวต้องมาซ่อมใหม่อีกก็จะเสียเวลา ครับต้องผูกยึดให้แข็งแรงแน่นหนานะครับ ต้นพันธุ์เตยหอมที่เตรียมไว้นะครับ แช่น้ำไว้นานแล้วครับ จนรากขึ้นเยอะเลย ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะ ต้องปลูกแล้วช้าอยู่กับเตรียมพื้นที่ ครับเตยหอมนี้ก็ได้ รับ การสนับสนุนความอนุเคราะห์จาก เตยหอมบ้านหน่อยนะครับ เพื่อนๆยัง Smart Farmer ปี 63 ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ได้อนุเคราะห์พันธุ์เตยหอมให้มาส่วนหนึ่งให้มาทดลองปลูกก่อนครับ ก็ขอบคุณน้องหน่อยไร่เตยหอมบ้านหน่อยชุมแพมากครับ ก่อนที่จะนำต้นพันธุ์เตยหอมลงปลูก ผมก็จะปล่อยน้ำเพื่อให้ท่วมพื้นที่ที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็เมื่อน้ำท่วมเต็มพื้นที่แล้วผมก็จะเดินทำเทือก เพื่อให้ดินมันเหลวๆนะครับ เดินทำเทือกแบบนี้ก็จะคล้ายๆกับการทำนานะครับ เมื่อดินเหลวได้ที่แล้วผมก็จะ เอาต้นพันธุ์เตยหอมที่เราเตรียมไว้มาปักดำนะครับ ใช้วิธีปักดำเหมือนกันทำนาดำนาครับ แทนที่ว่าจะเป็นต้นข้าวต้นกล้าของเราก็จะใช้เป็นต้นเตยหอมนะครับ ระยะห่างของ กล้าของต้นพันธุ์ที่ปักดำก็ผมจะใช้ระยะห่างอยู่ที่ 50 เซนนะครับ ระยะระหว่างต้นจะ 50 เซน ก็พื้นที่ 3 เมตร ผมก็จะได้แถวหนึ่งก็ประมาณ 4 ต้น เต็มพื้นที่3 คูณ 7 ตารางเมตรจะใช้ต้นกล้าอยู่ที่ 50 ต้นครับ ครับเนี่ยครับเราก็ค่อยๆปักดำไปทีละต้นทีละต้นจนเต็มพื้นที่ครับ ก่อนที่เอาต้นกล้าลงมาปักดำนะครับ ผมก็ได้ คัดต้นกล้า โดยที่ว่ามันจะมีใบข้างล่างนะครับ เนื่องจากว่าที่เราแช่น้ำไว้หลายวันแล้วมันอาจจะมีใบล่างมันเกิดเน่าเกิดเหลืองขึ้นมา ผมก็จะดึงใบล่างออกนะครับ ประมาณ 2-3 ใบนะครับ ก็แล้วแต่ต้นนะครับ บางต้นถ้าสมบูรณ์ดีก็ไม่ได้ดึงใบออก ครับ เพื่อป้องกันการ เน่าเปื่อยเมื่อเอามาปักดำนะครับ ผมก็จะดึงใบที่เสียๆออกไปก่อน พื้นที่ปลูกผมจะแบ่งเป็น2ล็อกนะครับ ก็จะมีคันดิน กั้นอยู่ตรงกลาง เพื่อกั้นน้ำเพื่อเก็บความชื้นได้นะครับ ล็อกหนึ่งก็ความกว้าง 4 เมตร อีกล็อกหนึ่งก็ความกว้าง 3 เมตร ล็อกที่มีความกว้าง 3 เมตรเนี่ยต้นกล้าที่ปลูกก็จะมี 20 ต้น ส่วนล็อกที่ความยาว 4 เมตร ตรงนั้นก็ต้นกล้า 30 ต้นนะครับ ทั้งหมดก็ 50 ต้น ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ปลูกเตยหอม จากนี้ไปเราก็หมั่นดูแลบำรุงรักษาต้นพันธุ์ของเรานะครับ ให้เขาเจริญเติบโตสมบูรณ์ โดยการให้น้ำให้ปุ๋ย น้ำไม่ควรขาดนะครับ ควรให้มีความชุ่มชื้นอยู่เสมอ ให้ปุ๋ย ให้ฮอร์โมนบำรุงตามระยะเวลาครับ แล้วต้นกล้าของเราก็จะเจริญเติบโตงอกงาม ถ้าเร็วหน่อย 8 เดือนก็สามารถที่จะเก็บใบตัดใบไปขายได้แล้วครับ สามารถทำรายได้ให้กับเราได้แล้ว หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านที่มองหาวิธีการที่จะปลูกเตยหอมกันอยู่นะครับ ครับแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มขอลาทุกท่านไปก่อนครับ แล้วพี่ธงจะทำคลิปดีๆมานำเสนอใหม่ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ธงโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ